Mercedes-Benz C สองห้าศูนย์ Coupe AMG Dynamic คันนี้เป็นรุ่น Edition หนึ่ง
สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วกับคุณคุณที่ช่อง Premium Used Car By Ae Bangyai นะครับ ช่องความรู้สาระดีๆนะครับสำหรับท่านผู้ชมสามารถหาความรู้ได้ที่ช่องนี้เลย และตอนนี้นะครับก็เช่นเคยนะครับ เราอยู่ที่เต็นท์คุณหญิงอาณาจักรรถ Premium Used Car ที่เยอะที่สุดและดีที่สุดบนถนนกาญจนาภิเษก และวันนี้ผมจะมาแนะนำเจ้ารถที่อยู่ข้างหน้าผมตรงนี้ และรถคันนี้ก็คือรถทรงดีพิมพ์นิยมจากค่ายดาวสามแฉกก็คือ Mercedes-Benz C สองห้าศูนย์ Coupe AMG Dynamic คันนี้นั่นเอง เดี๋ยววันนี้นะ คุณคุณเนี่ยจะพาท่านผู้ชม ไปชมเจ้ารถสวยๆคันนี้กันไป พระเจ้าจอร์จ <laughs> ยังสวย Mercedes-Benz Coupe และคุณรู้ไหมว่าเจ้ารถคันนี้ก็เป็นหนึ่งในฝันของใครหลาย ๆ คน หนึ่งในนั้นก็คือตัวผมเองเช่นกัน ด้วยดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mercedes มองมาด้านหน้าก็รู้แล้วว่าว่าเป็น Mercedes เพราะว่าดาวสามแฉกอันเบิ่มเริ่มขนาดนี้กระจังหน้าของทาง Mercedes-Benz เนี่ยให้มาแบบ Diamond Grille คันนี้เป็นแบบ AMG ไม่ว่าเป็นสเกิร์ตด้านหน้า สเกิร์ตด้านข้าง หรือว่าด้านท้ายเนี่ยก็จะเป็นแบบ AMG Styling ทั้งหมด และแน่นอนล่ะฝากระโปรงก็เป็นทรง Power Dome และมีสัญลักษณ์เบนซ์เป็นแบบดาวกลมอยู่ข้างหน้าด้วย และทาง Mercedes-Benz เนี่ยก็ให้ไฟหน้ามาเป็นแบบ แอล อี ดี Intelligent Light System พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่เป็นเส้นแสงสีขาวทำให้ดูโฉบเฉี่ยวสวยหรูหราอลังการพรีเมียมมาก แล้วอยากจะเป็นเจ้าของเลย Will you marry me แต่งงานกันไหม เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อดีกว่า ไปกันเลยทุกคน ทาง Mercedes-Benz ให้เป็นล้ออลลอยขนาด สิบเก้า นิ้ว เป็นล้อ AMG สี two-tone กระจกมองข้างเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถ พร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่ตัวกระจก ถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะ ทาง Mercedes-Benz เนี่ยก็ได้ใส่ลวดลายโครเมียมไว้ให้ในตัวรถไม่ว่าเป็นชายกันชนด้านหน้า หรือว่าคิ้วประตูจะเป็นแบบโครเมียม เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ และยังมีหลังคาเป็นแบบสลูปมาให้ด้วยนะ และประตูเนี่ยจะเป็นแบบ seamless ระบบล็อกเนี่ยจะเป็นแบบ keyless go เพียงแค่ท่านเดินเข้ามาแล้วมีกุญแจกับตัวก็สามารถเปิดปิดประตูได้เลย แล้วก็เจ้า Mercedes-Benz C สองห้าศูนย์ AMG Dynamic คันนี้จะเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ ซึ่งมาพร้อมกับเกียร์แบบ เก้า เกียร์แล้วนะครับ ซึ่งเจ้า C สองห้าศูนย์ เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง รุ่นย่อยนะครับ ความแตกต่างคือถ้าเป็น AMG Dynamic นะครับ เบาะข้างในเนี่ยจะเป็นสีแดง แต่ตัวนี้เป็น Edition หนึ่ง ภายในจะเป็นสีดำครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังรถกันก่อนนะฮะ ด้วยความที่เป็นรถแบบสไตล์คูเป้นะครับ ความสะดวกสบายในการเปิดฝากระโปรงด้านหลังก็สะดวกเช่นกัน กุญแจดอกเดียวครับ สามารถเปิดได้และไม่พอนะฮะ ด้านหลังยังมีพื้นที่ในการเก็บสัมภาระได้เยอะมาก และถ้าท่านผู้ชมมีของที่ใหญ่ที่ยาวกว่านั้นนะครับ สามารถพับเบาะข้างหลังพับไปได้อีกนะครับ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระ เดี๋ยวคุณคุณจะพาท่านผู้ชมไปดูภายในของเจ้า C สองห้าศูนย์ ของรถคันนี้กันว่ามันจะสวยสักแค่ไหนไปชมกันเลย โอ้โห เนี่ยเหรอ C สองห้าศูนย์ เฮ้ยมันนั่งสบายมากเลยท่านผู้ชมและตอนนี้คุณคุณก็ได้เข้ามาอยู่ในห้องโดยสารของ Mercedes-Benz C สองห้าศูนย์ คันนี้แล้วด้วยสไตล์การตกแต่งของเขาจะเป็นแบบ AMG Interior ตอนนี้จะเป็นเบาะแบบ Bucket Seat หุ้มด้วยหนัง Nappa แล้วก็ Stitching สีขาว ปรับด้วยไฟฟ้า Memory สาม ตำแหน่งทั้งฝั่งคนขับและผู้โดยสารคอนโซลจะเป็นลาย Kevlar แล้วก็อย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมเมื่อกี้นะครับ คือตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว Edition หนึ่ง เบาะจะเป็นสีดำล้วนพวงมาลัยเป็นแบบ AMG Steering Wheel ท้ายตัดมี Paddle Shift ด้วยนะ มันแน่นอน หรูหราจริงๆท่านผู้ชม แอร์เนี่ยจะเป็นแบบ Dual Zone นะครับ แยกซ้ายขวาอิสระ และระบบเสียงของรถคันนี้ให้เป็นแบบ Burmester และสำหรับ Mercedes-Benz C สองห้าศูนย์ คันนี้สามารถเลือกโหมดขับขี่ง่ายดายเพียงแค่ปรับจะเป็น Sport Comfort Normal หรือ Sport Plus เลือกได้ เราเลือกได้ ภายในห้องโดยสารเนี่ยช่วง Headroom ก็ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ไม่แคบนะ แต่ด้วยความที่ว่าเป็นรถสปอร์ตคูเป้นะท่านผู้ชมต้องทำความเข้าใจนิดนึง เบาะด้านหลังเนี่ย คนผู้ใหญ่อาอาจจะนั่งไม่ได้นะ แต่ว่าถ้าคุณกับคุณนั่งด้วยกันเนี่ย สบายไปดูเจ้าเครื่องยนต์คันนี้กัน และเจ้าเครื่องยนต์ของรถคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบ Turbocharger Intercooler ให้พละกำลังแรงม้าทั้งหมด สองร้อยสิบเอ็ด ตัว แรงบิดอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเลยทีเดียว ทำงานควบคู่กับเกียร์ ไนน์ G-Tronic ขับเคลื่อนล้อหลัง
Mercedes-Benz C สองห้าศูนย์ Coupe AMG Dynamic คันนี้เป็นรุ่น Edition หนึ่ง นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบแปด ซึ่งปี สองพันสิบแปด เนี่ย ท่านผู้ชมจะได้เป็นรถที่เป็น เก้า เกียร์แล้วนะครับ ราคาป้ายแดงก่อนนะ ผมลืมบอกไป ราคาป้ายแดง สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท แต่รถคันนี้นะครับ มือเดียวจากป้ายแดงเข้าศูนย์ทุกระยะ สภาพ เชื่อไหม คันนี้ไม่เคยทำสีแม้สักชิ้นเดียว ท่านผู้ชมจะได้แบบรถที่แบบเดิมบางดังบวชไปเลยสำหรับเจ้าคันนี้ราคานะตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท หากท่านผู้ชมสนใจคันนี้อยากจะทดลองขับ หรืออยากเข้ามาชมตัวจริงนะครับ โทรนัดหมายน้องคุณครูโทรหาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หก สอง จะตีหนึ่งตีสองโทรหาได้เลยน้องเขารับสายได้ตลอดนะครับ หรือหากอยากคุยกับเอ๊บางใหญ่นะครับ โทร ศูนย์ แปด สี่ สอง สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด หก และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับกราบขอบพระคุณด้วยนะครับ เป็นการกดติดตามกด subscribe นะครับ ฝากช่อง Premium Used Car By Ae Bangyai ไว้ด้วยนะครับ แต่ถ้าหากท่านผู้ชมนะครับ เลือกซื้อรถ ที่นี่กับเราทั้งสองคนนะครับ ได้การบริการแบบพรีเมียม ไปขับรถออกไอ้น้อง